ว,ก,วกี่ครั้งแล้วเนี่ยที่เด็กคุณสร้างแต่ปัญหาเด็กที่เยี่ยดแบบนี้มันต้องออกลงลงลงเมเรื่อส้นเตน้ำวัวโบยเงียบบากแม่คงฝังใจเพราะเราหน้าดูเลยว่ะกูดได้ยินมาว่าพวกแม่เวไปล่าพวกเราถึงฟุตขอดเลยนะเวย ตอนนี้มีบัวมีแต่ชนมึงเห็นมัวแต่พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะพวกกูไม่เล่นมัว่วไอ้เปลืองแรงคำพูดพวกมึงขี้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดลเลยวะเหม็นขี้ฟันชิบหายฝังใจมากเลยนะไงพวกเด็กชั้นว่าแต่มึงรู้จักโ,โรเบอร์โตคาร์ลอสวะคาร์ลอสแต่มึงเลื่อนมาอยู่จุดนี้แล้วมึงก็ต้องยอมรับสบภาพว่ะวะ มึงเว้ยปียตจะเอาคืนเป็นเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนไดนไหมะมึงไม่เจอแบบกูไม่รู้หรอกกูออกมาจากบ้านเมตตาได้กูดีใจใชิบหายเน่กูทำเพื่อพวกเรามึงอะทำเพื่อใครโรงเรียนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอสักศีมึงวะ มึงเคยคิดมั้งวอนาคตมึงจะเป็นยังไงวะ